ครับ และ งานต่อมาที่ผมต้องทำก็คือหลังจากที่นิมิตเห็น สมเด็จพระยานโตนะครับที่ท่านมายืนอยู่ข้าง ข้างบ่อน้ำศิลาแลงนะครับแล้วก็ให้คน ลากสมบัติขึ้นมาให้แล้วนะครับผมก็ต้อง ผมก็มานึกว่า สระศิลาแลงอันนี้คุ้นหน้าคุ้นตาเรามากเลยเราเคยเห็นแต่นึกไม่ออกว่าว่าเคยเจอที่ไหนนะครับก็ ไป ตอนนั้นก็มีกลับบ้านไปแล้วก็มีที่นครพนมเขา เขากำลังตั้งเอ่อ ตั้งตั้ง องค์ พญานาคนะครับพญาสัตบรรณคราชหรือเปล่านะครับที่ที่ เอ่อก็กลับบ้านนะครับก็ตอนนั้นก็กำลังมีทำพิธีอัญเชิญ อัญเชิญเอ่อ พญานาคนะครับที่มาตั้งริมแม่น้ำโขงที่เป็นแลนด์มาร์คของนครพนมอยู่ทุกวันนี้นะครับก็จะมีคนที่ คล้ายๆเป็นร่างทรงอันนึงอะนะครับเออแม่แม่เขาเคยไปดูเขาก็เขานึกไงไม่รู้เขาก็พาผมไปนะครับเออผม ก็เอาแม่พาไปตอนแรกก็ตอนแรกคิดว่าแม่จะไปก็เลย จะพาแม่ไปแต่ไปถึงแล้วแม่บอกว่าให้ ดูให้ลูกชายด้วยอ้าวนะครับเออเขาก็ทักผมมาสองสามเรื่องนะครับก็ก็ตรงเออครับเออก็ตรงสามเรื่องซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้หรอกมีผมรู้คนเดียวละเออผมก็เลยเล่าความฝันเนี่ยนะครับที่ฝันมาเป็น แปดเก้า ปีแล้วนะครับ ให้เขาฟังว่า ว่าผมเคยไปเจอสระน้ำแบบนี้นะครับ สระน้ำที่เป็นศิลาแลงเนี่ยนะครับ เอ่อ ที่สมเด็จพระเจ้าโตท่านมาหาเนี่ย ไม่รู้ว่าของจริงอยู่ตรงไหนสระน้ำเนี่ยนะครับ ร่างทรงเขาบอกโอ้เขาขนลุกสู้เลยนะ เดี๋ยวเขาขอแป๊บหนึ่งเขาก็นั่งหลับตาเขาแป๊บหนึ่งครับ ประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีอ่ะเขาก็บอกว่า เอ่อ มุจลินเขาบอกอย่างนี้สระน้ำมุจลินน่าจะอยู่แถวไม่บึงกาฬก็หนองคายแต่เขาไม่เคยไปนะเขาบอกอย่างนี้ ผมก็รีบคว้าโทรศัพท์นะครับก็เปิดดูอินเทอร์เน็ตว่าสระน้ำมุจลินเนี่ยเออก็คล้ายๆนะก็คล้ายๆเขาก็บอกว่าแบบนี้ใช่ไหมก็บอกเออก็คล้ายๆแต่ว่าในใจก็แบบ คล้ายอ่ะแต่ยัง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 ไม่ได้ใช่เขาก็บอกงั้นก็หาเครื่องไหว้ไปไหว้เพราะว่าสระน้ำมุจลินเนี่ยก็มีพญานาคเจ็ดเศียรขึ้นที่นั่นนะ เอ่อถ้า ถ้าเลขเจ็ดเป็นเลขนำโชคของเราเนี่ยก็พญานาคเจ็ดเศียรอยู่ที่นู่นก็ไปไหว้ท่านก็ดีเออผมก็ หา น้ำมะพร้าวเจ็ดลูกน้ำเปล่าเจ็ดขวดนะครับแล้วก็ของเครื่องไหว้ครับอย่างละเจ็ดอย่างละเจ็ดนะครับก็เจ็ดอย่าง ก็ ไปทำงานที่หนองคายก็ถือโอกาสแวะไปตรงที่ สระน้ำมุจลินนี่ด้วยนะครับแล้วก็ไปไหว้ปักธูปสักการะอธิษฐานถึงท่านนะครับ กลับมาก็ นอนที่โรงแรมเอ๊ยยังแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยชัวร์คือ คล้ายแต่ไม่เหมือนความรู้สึกเราแบบมันยังไม่ใช่นะครับก็ หลังจากนั้นมาอีกประมาณ สองปีนะครับสองปีก็เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับผมก็ ไปทำงานแถวสุโขทัยนะครับสุโขทัยก็เลย เออเราเข้าไปไหว้สักการะพ่อขุนรามคำแหงซะหน่อยเพราะว่า ผมไปเป็นลูกพ่อขุนนะครับผมจบ จากรามคำแหงนะครับจบทั้งปริญญาตรีปริญญาโทที่รามคำแหงก็ไปไหว้พ่อขุน พอเห็นบ่อน้ำที่เป็นบ่อน้ำที่อยู่หน้า ลานพระบรมรูปพ่อขุนนั่นแหละนึกออกเลย คือเราเคยมาบ่อน้ำเขาเนี่ยสมัยที่เรียนจบปริญญาโทใหม่ๆนะครับแล้วผมจบ เอ็ม บี เอ ใหม่ๆผมก็ เออไปไหว้สักการะพ่อขุนโอ้แต่ว่ามันสิบสิบ มีสิบกว่าปีได้แล้วอะนะครับ ที่ไม่ได้ไป พอไปคราวนี้ นึกออกเลยว่าอ๋อ สระน้ำที่เราตามหาว่ามันอยู่ตรงไหนตรงไหนเนี่ยก็คือเป็นสระน้ำตรงหน้า หน้าหน้า อนุสาวรีย์ของพ่อขุนรามคำแหงนี่เองนะครับที่จังหวัดสุโขทัยนี่แหละ นะครับแต่เป็นอันเนี้ยน่าจะใช่นะครับ ก็ไปจุดธูปอธิษฐานถึงสมเด็จพระจันทร์โตนะครับแล้วก็ ไหว้พ่อขุนนะครับแล้วก็ก็ออกมาแต่ว่าจากวันที่ฝันจนถึงวันนี้นะครับผมก็ยังไม่รู้นะ <laughs> ว่า สมบัติที่ท่านให้คนลากขึ้นมาให้แล้วเนี่ยนะครับ เออมันคืออะไรนะครับผมก็ตามหาอยู่เนี่ย <laughs> ว่ามันคืออะไรนะครับเพราะว่า เขาเอามีดเอาขวานให้เปิดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราเปิดได้หรือไม่ได้หรือว่าเราต้องพยายามอีกเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่สมบัติกล่องใหญ่มากนะครับกล่องใหญ่มากเป็นหีบหีบใหญ่มากสองหีบเบ้อเร่อเลย นะครับคนที่ไปยกนี่ตัวใหญ่นะครับถอดเสื้อ นะครับนุ่งโจงกระเบนมี มีสังวาน มีสังวานไขว้กันไปไขว้กันมานะครับเอาขึ้นมาให้